หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางงามสาวมากความสามารถอย่างอิงฟ้าวราหะ ได้ปิดทวิตเตอร์หายหน้าหายตาไปจากทวิตเตอร์หลายสัปดาห์ โดยมีข้อความสุดท้ายที่โพสต์ไว้คือเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม โดยทวิตไว้ว่า และไม่ต้องถามหาเหตุผลเลยทำไมเราถึงอยากออกห่างจากโซเชียลสักพัก แต่ว่าตอนนี้อิงฟ้าคงสบายใจและมีภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้นแล้วแข็งแรงแล้วนะคะ เมื่อคืนวานถึงกลับมาเปิดทวิตเตอร์อีกครั้งหนึ่ง โดยภาพแรกที่โพสต์เป็นภาพตัดต่อที่สาวอิงฟ้าแว้นมอไซค์พร้อมทั้งทวิตข้อความว่าใครเรียก แหมกลับมาเปิดตัวได้สมฉายาตัวตึงทวิตเตอร์จริงๆนะคะ งานนี้แฟนคลับก็มาแสดงความดีใจกันอย่างล้นหลามนะคะ พร้อมติดแฮชแท็กว่าตัวตึง Twitter comeback เรามาดูความเห็นของชาวทวิตกันค่ะ ว่าดีใจกันแค่ไหนนะคะ เริ่มจากแอคอิงฟ้าวราหะ Official Fan นะคะ สุดหล่อกลับมาแล้ว อยากให้ทุกคนใจดีกับพี่ฟ้าเยอะๆนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร อยากให้ทุกคนนึกถึงศิลปินเยอะๆนะคะ ขอให้แท็กอิงฟ้ามหาชนและแท็กอิงฟ้าวราหะเป็นความสบายใจของพี่ฟ้านะ พี่ฟ้ารักแฟนคลับทุกคนมากๆ พวกเราจะเป็นพลังบวกตอบแทนนะคะแฮชแท็กตัวตึง Twitter comeback ความเห็นถัดมานะคะ กลับมาทวิตเตอร์รอบนี้ขอให้อิงฟ้าได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ในพื้นที่นี้นะ และขอให้สิ่งร้ายๆไม่ต้องผ่านเข้าไปในสายตาของอิงฟ้าเลย ขอบคุณที่กลับมานะคะแฮชแท็กตัวตึง Twitter comeback บางคนก็ไปตอบกับทวิตของอิงฟ้านะคะว่าคิดถึงคุณความรัก ขอบคุณที่กลับมานะคะ ความเห็นถัดมานะคะทวิตเตอร์ที่ไม่มีอิงฟ้าก็เหมือนขาดอะไรไป คิดถึง อีกคนนึงก็จะบอกว่า เฮ้ย กลับมาแล้ว พี่ฟ้ากลับมาแล้วทุกคนมาดูนี่เร็วพี่ฟ้ากลับมาแล้ว <laughs> คิดถึงอ่ะ ไม่ได้มีแค่แฟนคลับชาวไทยนะคะที่ดีใจ แฟนคลับชาวต่างชาติก็ดีใจมา quote ทวิตแล้วบอกว่า Welcome back Welcome from Twitter World อิงฟ้ามาคว้ามง อีกคนก็จะบอกว่า I miss you so much my love Welcome back พร้อมทั้งแท็กไปที่ Twitter ของอิงฟ้าด้วยค่ะ คนสุดท้ายที่เราเอามานะคะ ก็คือป้าแดดพี่สาวของอิงฟ้านะคะ ดีใจที่ยอมกลับมาเพื่อตัวเองนะนางดื้อ ถึงแม้จะต้องใช้พลังลากกลับมาเปิดกี่ร้อยรอบก็ตาม รักแบบนะคะ แค่นั้นปิด job happy yippee นอนได้แฮชแท็กตัวตึง Twitter comeback หยุดไม่ต้องอวยฉันค่ะ จริงๆแล้วไม่มีใครลากนางได้หรอก นอกจากตัวนางจะเปิดของนางเอง <laughs> หลังจากที่โพสต์ทวิตแรกไปไม่นานนะคะ อิงฟ้าก็ได้มาโพสต์อีกข้อความหนึ่งว่าเหงา พร้อมทั้งแนบเพลง หิวตีนวัยรุ่น เลือกเพลงมาสมเป็นอิงฟ้าจริงๆเลยค่ะ แฟนคลับคนไหนว่างก็ผลัดกันไปพูดคุยกับสาวอิงฟ้าได้นะคะ อย่าปล่อยให้น้อนเหงา
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ